าวนาคำสวดสวดมนต์เนี่ยนะครับที่หลวงตาบอกสวดทั้งวันท่องทั้งวันเนี่ยเพราะอะไรเพราะท่านทำกรรมฐาน เอาจิตของเราเนี่ยพัฒนาภาวนา และเจริญที่แปลว่าทำให้ดีขึ้นทำจิตให้ดีขึ้นยกระดับจิตให้จิตมันเบาเบาคืออะไรเบาก็คือที่หลวงปู่บอกว่าถ้าเองปฏิบัติแล้ว โลภโกรธหลงน้อยลง ถือว่าใช้ได้ ถือว่านี่แหละ คือทำแล้วเห็นผลไม่ใช่ทำแล้วเห็นผี ถ้าทำแล้วเห็นผีมันเป็นเรื่องปัจเจกมันเป็นเรื่องของบุญกรรมอะไรของแต่ละคนไม่เหมือนกันจริตของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนถามผมใน ใน กล่องข้อความรวมถึงในคอมเมนต์บอกว่าสวดแล้วไม่เห็นผี ไม่จำเป็นต้องเห็นครับ สวดแล้วเห็นผลคือโลภโกรธหลงน้อยลงอันนี้บางคนอาจจะบอกว่าโอ้โห โลกสวยจังเลยก็โลภโกรธหลงน้อยลงแล้วปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทานศีลภาวนาอยู่ตลอดเวลาถามว่าแล้วชีวิตมันไม่ดีเหรอ มันไม่ดีไม่ได้นะครับเพราะว่าทำดีอย่างสม่ำเสมอผมเปรียบเทียบให้เห็นอย่างนี้นะครับ การสวดจักรพรรดิเนี่ยนะครับ นอกจากทานศีลภาวนานะครับ ยังต้องบันทึกบุญบันทึกบุญคือปรับจูนตัวเอง mindset ตัวเองให้บันทึกแต่กระแสดีๆไม่ส่งต่อไม่ทำไม่ทำไม่พูด ไม่คิด พยายามให้เกิดแต่กรรมดี ไม่พยายามทำกรรมชั่ว และมีศีลมีทานและมีภาวนา ทำแบบนี้นะครับ เหมือนคนเหมือนเหมือนชาวสวนที่ปลูกปลูกมะม่วงครับบางคนนานๆทีไปวัด ก็อาจจะนานๆทีปลูกต้นมะม่วงแต่คนที่สวดจักรพรรดิคือปลูกต้นมะม่วงทุกวันอ่ะแผ่บุญทุกวันแผ่บุญทุกวันแผ่บุญทุกวัน บางต้นเนี่ยก็ออกดอกบางต้นไม่ออกดอก แต่สิ่งที่มัน มันแตกต่างก็คือ ก็มันมีมะม่วงเป็นสวนน่ะ มันต้องมีดอกผล ไม่มากก็น้อยเพราะทำอย่างเป็นประจำไม่ได้พูดเพื่อให้คนหวังดอกผลนะครับแต่ทำให้เห็นภาพว่าเพราะเราทำอย่างเป็นประจำทำไมมันจึงไม่ดี ที่บอกพลิกชีวิตเนี่ยผมพูดไปแล้วที่ว่าพลิกชีวิตที่ว่ารวยก็เกิดจากอะไร ก็เกิดที่พระพุทธเจ้าบอกเนี่ยครับศีล สีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่แค่ทำแล้วก็หวังแค่ลาภผลนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าผมบอกแล้วว่าปฏิบัติตนและปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมเพื่ออะไรเพื่อหลุดพ้น